สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่แป้งชมจะมาอัปเดตข่าว ก่อนที่จะไปอัปเดตกันนะคะน้องๆเห็นจรวดที่อยู่รอบตัวพี่แป้งเป็นออร่าแบบนี้ไหมพี่แป้งสอนรับไปแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่รับได้ อยากให้น้องๆรีบไปทำกันนะคะ เพราะมันจำกัดเวลา เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์คลิปสอนไว้ใต้คลิปนี้นะคะนี่เลยกับข่าวนะเขาบอกว่า
Okay.
7 ชิ้นนี้นะฟรี แต่ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะเป็นของเดือนนี้หรือเดือนหน้า หูบอกเลยว่าของมันสวยทุกอันเลยค่ะ และนี่นะคะเขาก็จะบอกว่าเนี่ยของทั้งหมดนี้นะคะมีทั้งฟรีและก็เสีย Robux บอกเลยว่ามีแต่ของสวยๆ ส่วนน้องๆคนไหนนะคะที่อยากรู้ว่า เอ้ยของฟรีจะมาเมื่อไหร่ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้พี่แป้งด้วยเด้อ เราไปดู map และของกันชัดๆเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง และแบบนี้นะพี่แป้งเคยสอนน้องๆไปหลายรอบมากๆเลยว่ามีของฟรีมา มันก็ยังสามารถรับได้อยู่นะคะที่เป็นรถบัสสีแดง น้องๆคนไหนยังไม่เคยเห็นคลิปที่พี่แป้งสอนพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปการสอนของพี่แป้งเอง ที่เป็นรูปรถสีแดงแบบนี้อยู่ที่ไหล่นั่นเองค่ะ และของนะคะที่จะเป็น 7 ชิ้นที่จะฟรีนะคะน้องๆดูเลย บอกเลยว่ามันน่ารักและของมันก็ต้องมีมากๆเลยค่ะ นี่เลยเป็นกระเป๋าเอเลี่ยนสีเขียว และนี่ก็เป็นหมวกนะคะที่เป็นเอเลี่ยนนะน้องๆที่อยู่บนหัวของเรา แล้วก็จะมีแว่นตา แล้วก็มี surfboard นะคะ แล้วก็จะมีหมวก และมีหมาคอกกี้ที่มีแอปเปิลอยู่บนหัวน่ารักมากๆเลย แล้วก็จะมีนี่เลยที่เป็นหมวกนะคะน้องๆที่เป็นแบบลายน้องวัวนั่นเอง และของอันต่อไปนะคะน้องๆที่แบบพี่แป้งไม่แน่ใจว่าจะฟรีหรือเสีย Robux ก็จะมีหูฟังนะคะแล้วจะมีหน้าตาบอกเลยว่าสวยมากๆ แล้วก็จะมีที่คาดผมแล้วก็ทรงผมนะคะน้องๆ แล้วก็จะเป็นหมวกน้องไก่น่ากินเห็นแล้วก็หิวเลยอะอาย แล้วก็จะเป็นทรงผมผู้หญิงอีกแล้วนะคะบอกเลยว่าสวยมากพี่แป้งว่าต้องเสีย Robux แน่ๆเลย แล้วก็จะเป็นกระเป๋านะคะที่อยู่ข้างหน้าของเราที่มีป๊อปคอร์นอยู่ 3 อันนั่นเองและอันต่อไปนะจะเป็นสีฟ้าๆพี่แป้งไม่แน่ใจว่าจะอยู่ตรงเอวของเราหรือจะอยู่บนหัวของเรานะคะแล้วก็จะเป็นชุดบอกเลยว่าชุดนี้โคตรเท่อะแล้วก็จะเป็นหมวกอันนี้พี่แป้งว่าน่าจะฟรีนะ น้องๆคนไหนนะคะที่ไม่อยากพลาดข่าวสารหรือของฟรีนะสู่ Robux หรือแต่งตัวฟรีสู่ Robux อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะติดตามพี่แป้งด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะพี่แป้งลงคลิปทุกวันเลย5โมงเย็นส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะคะจะมีคลิปแทรกนะคะ10โมงหรือตอนเที่ยงนะคะอย่าลืมมาดูกันนะ บอกเลยว่ามีรายการใหม่ๆที่จะมาแจกของฟรีแบบ ส่งไปให้ถึงบ้านแบบของจริงก็มี อย่าลืมมาติดตามดูนะคะส่วนวันนี้5โมงเย็นก็จะมีหนึ่งคลิปอีกแล้ว อย่าลืมมาติดตามดูกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
Okay.
แต่เอ๊ะน้องๆอยากได้ชิ้นไหนมากที่สุด อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่แป้งด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย